สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่ค้าจะมาทำตัวอักษรด้วย UV Resin ค่ะ หล่อจากแม่พิมพ์ AM01 หน้าตาฟอนต์นะคะ เป็นแบบนี้เลย แล้วก็ AM05 ค่ะ อันนี้จะเป็นฟอนต์เอียงๆ น่ารักน่ารัก นะคะ ขนาดความสูงของตัวอักษรก็ประมาณ 5-6 mm ค่ะ ความหนา 1 mm นะคะ จะเป็นตัวอักษรที่มีขนาดเล็กแล้วก็บางค่ะ เอาไว้ติดตกแต่งผลงานเรซินนะคะ อุปกรณ์อื่นๆที่จะใช้ในวันนี้นะคะ ก็มี UV Resin Crystal Clear Fast ค่ะ ของทางร้านเอง ใสมากแล้วก็แห้งเร็วมากด้วยนะคะ แล้วก็เครื่องอบ UV LED ค่ะ อุปกรณ์ ใช้แบบนี้นะคะ นี่แม่ค้าจะใช้หัวซิลิโคนก็ได้ หรือว่าเป็นหัวโลหะก็ได้นะคะ ปากกาคัตเตอร์เอาไว้ตัดตกแต่งส่วนเกินค่ะ แล้วก็ ซิลิโคนหลุมๆแบบนี้นะคะ เอาไว้ผสมสีค่ะ ก็ถ้าไม่มีนะคะ สามารถใช้ถ้วยซิลิโคนแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ ชิ้นงานเรซินที่หล่อออกมาแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ จากแม่พิมพ์เชคบิทค่ะ เทปรองจี้นะคะ แล้วก็ ผลงานน่ารักน่ารักที่เราเตรียมเอาไว้เพื่อที่จะนำตัวอักษรมาติดตกแต่งนะคะ เตรียมรอไว้เลย ไปชมวิธีทำกันค่ะ ใส่ UV เรซินลงไปนะคะ ใส่สีเรซิน ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าเยอะเนี่ยจะทำให้ชิ้นงาน แห้งช้าหรือไม่แห้งเลยนะคะ ฉะนั้นใส่ ให้พอดีค่ะ คนผสมให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเอามาใส่ตามตัวอักษรที่เราต้องการนะคะ เนื่องจากมันเล็กนะคะ เวลาเราใส่เนี่ย มันก็จะดูเลอะเทอะหน่อยค่ะ อย่างนี้นะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ เราสามารถที่จะ ปาดเขาค่ะ นี่ นี่นะคะ เราก็จะได้ตัวอักษรแล้ว ใช้ด้านนี้กันบ้าง นี่นะคะ ปาดออกค่ะ พอได้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อบค่ะ UV Resin ของที่ร้านนะคะ แห้งเร็วแม่ค้าอบ 1 นาทีค่ะ แห้งแล้วนะคะ ก็มาแกะกันค่ะ แกะง่ายมากเลย มันจะมีเศษๆแบบนี้นะคะ ก็แค่ดึงออกค่ะ นี่นะคะ หรือจะใช้ปากกาคัตเตอร์ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ สกิดออก นี่นะคะ ถ้าลูกค้าปาดดีนะคะ ปาดสีออกดีนะคะ มันก็จะไม่มีเศษอะไรติดออกมาเลยค่ะ มาทำ AM05 แม่ค้าจะใช้สี3สีนะคะ ข้อดีของการ ใช้แม่พิมพ์ AM นะคะ ก็คือลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะผสมสีอะไรก็ได้ แล้วก็ทำเก็บเอาไว้เยอะๆ เพื่อใช้ในอนาคตก็ได้นะคะ อันนี้แม่ค้าจะใช้ สีชมพู สีม่วง สีมิ้นท์ค่ะ จะใช้อุปกรณ์หัวโลหะตัวนี้บ้างนะคะ ก่อนนำไปผสมสีอื่นเช็ดทำความสะอาดก่อนนะคะ เดี๋ยวผสมไปผสมมามันจะกลายเป็นสีเน่าค่ะ จากนั้นก็ปาดนะคะ อันนี้ ให้เอียงแบบนี้นะคะ แล้วก็ปาดค่ะ เช็ดนะคะ แล้วก็ปาดค่ะ เท่านี้เองง่ายๆค่ะ ใส่ลงไป เช็ดนะคะ แล้วก็เอียงอุปกรณ์ ปาดค่ะ ปาดค่ะ นี่ ใส่ลงไป เช็ด เอียงอุปกรณ์ ปาด เช็ด เอียงอุปกรณ์ ปาดเช็ดแบบนี้นะคะ เราจะใส่ตัวอื่นเก็บเอาไว้ทำ ผลงานชิ้นอื่นๆก็ได้ก็ ใส่ไปเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นหัว ซิลิโคนแบบนี้นะคะ มันเอียงอยู่แล้วนะคะ แบบนี้เราก็แค่ เนี่ยค่ะ ปาดเขาออกไป ง่ายๆ หลังจากนั้นก็อบค่ะ แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ มาแกะกันค่ะ นี่ ฟอนต์ที่ได้น่ารักมากค่ะ อุ้ย นี่ ได้ตัวอักษรครบแล้วนะคะ ก็จะมาติดตกแต่งบนชิ้นงานค่ะ แม่ค้าจะทำให้ดู2วิธีนะคะ วิธีแรกคือ ติดแบบไม่เคลือบหน้างานค่ะ เราจะใช้ เทปรองจี้นะคะ ใช้ด้านเหนียวๆนะคะ เอา นะคะ ติดผิดฝั่ง ใช้ด้านเหนียวๆนะ แล้วก็เอาตัวอักษรออกมาเลยค่ะ เรียงอย่างถูกต้องนะคะ จากนั้น กลับด้านค่ะ ติดลงไปค่ะ กดให้แน่นด้วยนะคะ กลับด้านนะคะ ถ้าต้องการขยับก็ขยับได้เลยนะคะ ตรวจสอบนะคะว่าพอพลิกกลับมาถูกต้องไหม อันนี้ถูกต้องแล้วนะคะ ตำแหน่ง แม่ค้าก็ชอบแล้ว ก็ หลังจากนั้นก็ ทา UV เรซินนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เอาพอดีพอดี ลงบนตัวอักษรค่ะ ถ้าลูกค้าทาเยอะนะคะ เวลาเราติดเนี่ยมันจะเลอะออกมาค่ะ ทำให้ไม่สวยงาม ถ้าทาน้อยเกินไป มันก็จะไม่แข็งแรงนะคะ ฉะนั้น ให้พอดีพอดีแล้วก็ทั่วๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ นำชิ้นงานมาวางนะคะ แล้วก็ พลิกกลับอย่างนี้ค่ะ แล้วก็วางไปบนตำแหน่งที่ต้องการได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็กด เทปค่ะ ให้ติด กด ตัวอักษรด้วยเทปด้วยนะคะ แล้วก็อบค่ะ จากนั้นก็แกะเทปออกค่ะ แกะแบบเอียงๆนะคะ อย่ากระชากนะคะ ให้ค่อยๆแกะค่ะ เราลองมาทดสอบความแข็งแรงนะคะ โอ้โห แน่นมากค่ะ นี่นะคะ วิธีการติดแบบไม่เคลือบหน้างานค่ะ อย่างนี้นะคะ หรือถ้าลูกค้าต้องการที่จะเคลือบหน้างานทับ ก็เคลือบ ตอนนี้ได้เลยค่ะ ทับตัวอักษรไปเลย แต่อันนี้คือแม่ค้าไม่เคลือบนะคะ นี่เงาวับ วิธีที่2นะคะ การติดแบบเคลือบหน้างานค่ะ เราจะติด ตัวอักษรไว้ตรงไหนนะคะ ก็ ทา UV เรซินลงไปค่ะ จากนั้นก็ นำตัวอักษรนะคะ มาติดเลย อุ้ย เอา กลับด้านค่ะ จัดตำแหน่งตามชอบเลยนะคะ เอียงซ้ายเอียงขวายังไงก็ตามชอบเลยค่ะ ทีนี้ แม่ค้าจะติดตกแต่ง อย่างอื่นเพิ่มด้วย ก็เหมือนเดิมค่ะ ทา UV เรซินลงไป แล้วเราจะติดตรงไหนนะคะ ทาลงไป จากนั้นก็ติด ชิ้นงานลงไปค่ะ ตามตำแหน่ง ที่เราทาเอาไว้นะคะ กดลงไปนะคะ เสร็จแล้ว ก็อบค่ะ ติดเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ถ้าเราไม่เคลือบนะคะ มันจะยังไม่สวยงามค่ะ มันจะดู เลอะๆใช่ไหมคะนี่ เราก็ต้องมาเคลือบหน้างานทั้งหมดค่ะ สามารถเคลือบได้ด้วย UV resin หรือว่า Epoxy Resin ก็ได้นะคะ แต่อันนี้แม่ค้าจะเคลือบด้วย UV resin ค่ะ อย่าให้ทั่วนะคะ มีฟองอากาศก็ใช้ปืนไฟค่ะ เสร็จแล้วก็อบนะคะ แม่ค้าจะอบประมาณ 3-4 นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วค่ะ นี่ เงาวับเลย น่ารักมาก ตัวนี้แบบเคลือบ ตัวนี้แบบไม่เคลือบนะคะ น่ารักทั้งคู่ค่ะ ชอบแบบไหนนะคะ ก็สามารถทำตามแม่ค้าได้เลย เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ แม่ค้าจะมาทำอะไรให้ชมอีก ฝากติดตามด้วยนะคะ